แม่ไก่เกล็ดมณีพาลูกเจี๊ยบ ออกหากินแต่เช้าตรู่ อยู่คู่กับน้องๆเหมียว พุทธสถานวัดโป่งชัยแจ้ห่มลำปาง น้องๆเหมียวนั่งดูอยู่ตรงนี้ น้องเหมียวนั่งเฝ้าดูอยู่ตรงนี้ วันนี้อากาศดีดีมีฝนตกลงมาประปราย ทำให้ชุ่มฉ่ำ เย็นสบาย สดชื่น สุขสันต์หรรษา จิวหลิว จิวหลิวทรัพย์ทวีย่องไก่และย่องไก่และเจ้าวิว จิวหลิวทรัพย์ทวีย่องไก่และห้ามนะลูกนะห้ามกวนไก่นะครับ ห้ามกวนไก่นะคะ จิวหลิวเก่งแล้ว จิวหลิวเก่ง เอาตัวรอดได้เลยเนี่ยเก่งกล้า ใครมาใกล้ตบตบตบ <laughs> ใครมาใกล้ใครมาแกล้งตบอย่างเดียวเลยเจ้าหลิว จิวหลิวตบอย่างเดียวเลยเหรอ ไม่มีใครเล่นด้วยก็ตบเขาแหละ จิวหลิวทรัพย์ทวีมากับพี่ศรีสุดา ศรีสุดาพรทองแดง ประกายเพชร น้องบุญทอง บุญทองลุงไพโรจน์ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเช้าตรู่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว แม่ไก่เกศมณี เลี้ยงลูกอย่างดี เช้านี้ขอนำความสุขทั้ง เจ้าเหมียวและแม่ไก่ เกศมณี เลี้ยงลูกเจี๊ยบให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอความสุขนี้ จงมีแด่ทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ